ตอนเดียวคอกซิ่งวัยรุ่นทำเงิน ดาวเพียง 55,000 บาท คอกเหล็กแซมเลด แก่งพร้อมลุยทุกงานบรรทุกด้วยแหนบ10ล้อ เพิ่มความแข็งแกร่งพร้อมลุยทุกงานบรรทุกด้วยล้อหลังแบบกระทะพารัดด้วยยาง XCD เพิ่มความเท่ด้วยล้อแม็กคูน่า RE37 รัดด้วยยาง 235/45 ทั้งหมดนี้ดาวเพียง 55,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 10,751 บาท 84 งวด จัดให้พร้อมประกันภัยเชิงพาณิชย์ คุ้มครองอุปกรณ์เสริมทั้งหมด จดทะเบียนให้ด้วยพร้อมลงเล่มอุปกรณ์เสริมให้ครบ พร้อมประดับยนต์ให้อีกครบชุด จบครบ พร้อมวิ่งลุยงาน สนใจติดต่ออีซูซุสงวนไทยทั้ง 3 สาขา ตอนเดียวคอกซิ่งพร้อมวิ่งทำเงิน